มันต้องไปยกจากข้างหลังนี่แน่เลย
น้องก็เห็นก่อนที่จังโจ
เอ้ยก็เห็นอยู่ เล่นเกม อันนี้ ไอเอามานี่ มานี่นะ ยกอันนี้ขึ้นมาสามอันเลยห้ามเล่น ใครทำได้ให้รอยนึง เอามันก่อน อย่าเล่นนะ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ
นะ
อ
น้ำมันทำไม่ได้แล้ว อ๋อคนต่อไป
น้ำม
เอาน้ำอิงก่อนน้ำอิงก่อน
เอาน้ำอิงก่อนนะน้ำอิงเอาน้ำอิงน้ำอิง หยอกกันดิหยอกกันดิ
อ้าว
อ๋อเนี่ย
อ้าวคนนี้แล้วคนนี้ว่าเข้าโลเข้าโล
คนนี้เก่งนี่หรอ เดี๋ยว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  เล่นไหม มาเร็วไล่ลอยดึงอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวให้น้องหยอกก่อน
เอ๊ะเอ๊ะเล่นไหมเล่นไหม
ไม่ได้
เอ๊ะ ไม่ได้ เอาไหนมาไหนมาไหนมา โอ้โห เดี๋ยวพันครับ100ครับ
ไปถึงว่าให้ยกขึ้นมาเลยเหรอ
ใช่
ลุงทำนะ
ได้ไหมได้ให้พอหยอกขึ้น
น้องก็เห็น
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวให้ที่นานๆเลย
มันต้องไปยกจากข้างหลังนี่แน่เลย
น้องก็เห็นก่อนที่จัง
หยอกกตา เอ้ย มามามา
เกม
ได้เวลาเดียว
โอ้ย
มาได้ลวน
ทำมือ
ต้องยกให้ได้สามอัน
เอาหยกตามอันนี้ขึ้นเลย ตามเลย
มามาทำทำมือทำมือ
ทำใช้มือเหรอใช้ได้ไหมเหรอ
ใจได้ไหม เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
น้องก็น้องก็น้องก็เห็นก็ต้อง
เอา เออเดี๋ยวเรามายิงก็ตามเรา
เขาคนที่เป็นคน
ยืนมา
เฮ้ย เดี๋ยวไม่ได้ทำไม่ดีไม่เดี๋ยว ไม่ได้
มาดีล่าเลยเอา
แม่ไม่ทำได้อ่ะ
เอา
ไม่ทำได้
ทำเหมือนคนเดี๋ยวก็จะเลย อีเจ้าไม่เอา
ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว
ห้ามจ่ายมือเลย
ให้เดี๋ยวเยอะมาก
เอามาเอามา ยอมเลยไหม
ไม่เราไม่ยอมดิ
เอาไม่ยอมที่เอามาเองเอาไป
เดี๋ยวให้ว่าก่อน ทำเบื่อใหม่ขึ้นไปอยู่ทางนี้ได้แล้ว
สี่คนนะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันไม่ขึ้นเบอร์
เลื่อน เอามาจะเลยจะเลย
จะเลย จะเลย
มันมีข้าวอ่ะ
มาแล้ว
มาเลยเลยหยิบขึ้นมา
ย่า
มาเก็บไม้เลย